เอาละครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เรามาจะมา Q and A กันนะครับ จริงๆแล้วใหญ่ใช้ไลฟ์สดพอสมควรนะ <laughs> ใช่ครับคุณออนออนไซน์ครับของจริงออกกำลังจะออกมานะครับผมจาก funder เลยนะ ก็ผมก็จะพยายามเอามาดูนะครับผมคุณแบงค์ใช่ครับผมฝากเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับเอ่อคุณธีรพัฒน์โซโอนรัตน์ผมไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือเปล่าเขาต้องขออภัยนะครับ อ่า Creo Lunch เปิดให้ซื้อทุกคนเลยเปล่าครับหรือเฉพาะคนที่ได้ whitelist อย่างเดียวถ้าอยากได้ต้องผ่านเกณฑ์ใช่ครับผมแบบ whitelist นะแต่ถ้าซื้อหลังจากนั้นก็ได้นะครับผมแต่ราคามันจะแพงนะครับผมค่อนข้าง ผมรู้สึกว่ามันจะแพงพอสมควรเลยนะครับตอนที่มันจะออกมานะจำได้ว่าที่เท่าที่อ่านน่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม ป่าวะหรือไม่ก็หนึ่งดอลลาร์ป่าวะอันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์นี่ขออภัยนะครับผมพอดีจำตรงส่วนนั้นไม่ได้นะครับ เอ่อคุณทาวันทาตะวันคุณตะวันนะครับผมเราจะได้ ticket วอตวีลันช์แล้วเราเอาตั๋วใช่ครับเอาไปเสี่ยงดวงครับ คือ ไม่มันไม่ใช่เสี่ยงดวงผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสี่ยงดวงซื้อเหรียญบ้างนะแต่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เตรียมเหรียญ Solana ไม่ใช่ขอไป เตรียมเหรียญ Ethereum ไว้บางส่วนนะครับ เพื่อจะซื้อนะแต่คำว่า free token นะผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ free token หรอกแต่ มันลอตเตอรี่อ่ะลอตเตอรี่ในความหมาย ของโลกใบนี้มันคือการเสี่ยงดวงอ่ะมันไม่มีทางได้ฟรีหรอกผมเข้าใจอย่างนั้นนะ เอ่อฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาลุ้นกันนะครับผมผมยังไม่ได้ตั๋วสักใบเลยฮันนี่คุณฮันนี่มันนี่อ่า อ่านว่าอะไรวะ <laughs> ซี อาร์ พี เครียบเครียบโต้คลิปเครียบทู เออช่างเถอะมันคงคริปโตแหละ เอ่อ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวถ้าได้ถ้าได้ในกิจกรรมนี้ใน V Lunch V Pad ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำกิจกรรมในช่องนะครับผมคุณแม็กซ์ขอบคุณครับผมได้ตั๋วมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบคุณอภิวัตรอ่าฮะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็ลองปั๊มผมตอนนี้ผมจะปั๊มอยู่นะครับผมคุณอากิบะสตูดิโอตอนนี้เขายังปั๊มอยู่นะครับอ่าคุณคำคำแพงแฟมิลี่นะครับผมอ่าใบในในไหนครับหน้าเว็บใช่ไหมผมส่งขั้นตอนไปแล้วนะครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ลองดูย้อนเก่าๆได้นะครับผมลองพิมพ์ search หาในช่องนะครับว่า V Lunch นะครับ V อยู่ไหนว่า V Lunch อ่าฮะมันจะมีรายละเอียดให้ดูอยู่นะครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับ อ่าฮะผมไปซื้อในเพจคุณเด่นชัย จริงๆนะครับผมผมไม่ค่อยได้ซื้อในเพจผมไม่ได้ติดตามเพจสักเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ค่อยได้เข้า Facebook ต้องขออภัยด้วยนะครับผมบางทีมันมีข่าวสารใน Facebook ผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกครับ ส่วนใหญ่ผมจะติดตามข่าวจากทวิตเตอร์นะครับผมและ ไอ จี แล้วก็ติดตามข่าวจากเว็บไซต์เมืองนอกนะครับมันค่อนข้างเร็วกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือ เหรียญเหรียญไทยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยดูนะ อ่าฮะ แต่จะจะดูในบางเหรียญที่ผมรู้สึกว่ามันหมิ่นเหม่ในความอันตรายของโทเค็นโดยรวมของเมืองไทยนะครับ ข่าว เอ็น ที ซี ผมบอกไปแล้วนะครับผมลองเข้าไปดูใน Funder ได้นะครับ Funder เขาค่อนข้างที่จะมีข่าวมีข่าวในประเทศเราค่อนข้างพอสมควรนะครับ โดซิลาติดตามอยู่ครับมีสาระมากขอบคุณมากนะครับผมการตลาดฟอกกี้ดีมากถูกต้องนะครับการตลาดฟอกกี้นี่โคตระดีเลยนะครับผมเทียบกับเกม ซี แพน ได้ไหมครับอันนี้ผมพูดแล้วนะในในใน ลักษณะของเกมที่ผมเอามาลงทุกครั้งนะผมจะไม่บอกว่าตัวไหนเทียบตัวไหนไม่ได้นะครับผมผมชอบคำว่าชอบคนเราอะเวลาเล่นเกมมันจะมีคำว่าชอบระดับของเกมที่มาจากนักพัฒนา โมดูลเกมซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรที่ลึกไปผมจะไม่พูดมันถึงมันนะครับมันเป็นเรื่องที่เราพูดแล้วมันเรื่องมันน่าเบื่อนะครับผมก็จะบอกว่าเกมมันคือความชอบของคนนะครับถ้าคุณชอบมันคุณเล่นมันแล้วคุณสนุกก็โอเคครับผม เรื่องเงินนะมันเป็นเรื่องรองนะส่วนที่ผมทำในในช่องของผมเนี่ยเพื่อทำให้เปรียบเทียบให้ดูนะว่าถ้าคุณจะเล่นเกมนี้จริงๆแล้วจะได้เงินเงินทุนคืนนะคุณอาจจะต้องใช้เวลาเยอะแล้วคุณต้องมีฝีมือระดับหนึ่งนะถึงจะเล่นแล้วได้นะครับผม คุณเอ่อโซกูดแมนนะครับผมบอกว่ามี Telegram หรือ Facebook ไหมครับ Facebook ผมไม่ได้ใช้นะต้องขออภัยจริงนะผมทุกคนเพราะว่าเอ่อผมไม่ได้ใช้ Facebook เลยนะครับตั้งแต่ผมเอ่อ มีปัญหาในอดีตนะครับผมค่อนข้างที่จะ เป็นเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เลยไม่คิดใช้ Facebook นะแล้วก็ส่วนใหญ่ Facebook ผมก็เอาไว้ติดตามงานอย่างเดียวนะครับส่วน Telegram กับ Discord ของผมกำลังปรับเปลี่ยนนะครับผมให้ระบบมันง่ายขึ้นนะแล้วเวลาเราผมโพสอะไรไปอ่ะมันจะได้แบบ ถึงผู้ชมได้เร็วที่สุดนะครับผม ใน ในคอมเมนต์ของผมบางคอมเมนต์จะมีคนที่มาโม้เรื่องภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ บี ที ซี นะครับผมซึ่ง ก็อยากจะให้ทุกคนฟังไว้นะครับแต่ก็ เอามาเป็นแบบ ฟังไว้ขำๆนะอย่าไปแบบหลงเข้าไปกดลิงก์อะไรครับแปลกๆนะครับเพราะว่าใน YouTube ช่องผมอ่ะจะปิดกั้นลิงก์นะคือไม่มีใครก็ตามนะครับผมที่จะส่งลิงก์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ในไลฟ์สดไม่แน่นะอาจจะมีคนส่งลิงก์นะครับผม ผม บอกตรงนี้เลยนะทุกคนนะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าผมจะไม่ขอรหัสอะไรจากคุณเด็ดขาด กิจกรรมไหนที่ผมทำนะทุกกิจกรรมนะครับผมจะเป็นกิจกรรมที่ถ้าผมจะขอจริงผมจะขอแค่อ่า ไอตัว wallet ไอเดี๋ยว สมองอยู่ก็บิง <laughs> พอดึกมากๆครับผมจะเบลอเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้ทำอย่างเดียวนะผมทำหลายอย่างนะครับผมแต่บางทีก็ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมสนุกอะผมทำแล้วมันสนุกดีนะครับผม เอ่อผมจะขอแค่ address ของคุณนะครับแล้วคุณส่งมาแค่ในทางอีเมลผมเท่านั้นนะแล้วผมถึงจะจัดการส่งของมาให้คุณนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมจะต้องประกาศก่อนนะครับผมและประกาศเสร็จปุ๊บผมก็จะย้ำชื่อของผู้ที่ได้นะครับผมแล้วก็ ขั้นตอนก็จะช้านิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะ คือกิจกรรมบางกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมไข่อย่างเงี้ยที่ จะแจกไปมันก็ช้านะเพราะว่าไข่กว่าจะมาเนี่ยมันก็ประมาณกลาง สามเดือนหน้าประมาณนั้นน่ะนะครับผมหรือกิจกรรมที่จะออกออกมาในอนาคตนะอย่างกิจกรรมดีมแจกดีมอย่างเงี้ย คือผมกำลังเก็บดีมสะสมดีมอยู่นะครับผมของโดเรมอนนะผมชอบนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆแจกให้นะครับผมเพราะว่า คิดว่าเป็นอะไรที่สนุกนะแล้วก็ มีเรามีสปอนเซอร์เข้ามานะครับผมคือเครื่องเครื่องเสริมเสริมอ่ะ คือมันก็คือมันก็โอเคแหละสำหรับผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคริปโตถูกไหมล่ะอย่างน้อยที่สุดก็คือเออมันก็ดีนะ เออการที่เรากินไปแล้วมีคนเอาสปอนเซอร์มาให้เราเนี่ย โฆษณาให้หน่อย ก็เออก็ดีก็มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวก็ลองติดตามดูเขายังไม่ส่งมาถึงผมนะครับผมเดี๋ยวส่งมาถึงผมนะเดี๋ยวคุณแม่ผมกินแล้วผมกินเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ ก็เป็นเรื่องดี ส่งส่งของกินมาให้ผมได้ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ดูเหมือนพวกแบบ หิวกระหายของกินนะครับผม จริงๆแล้วผมไม่ใช่เป็นคนรอสปอนเซอร์นะจริงๆแล้ว พูดกับทุกคนนะครับผมว่าในช่องผมอะ ไม่ว่าเหรียญไหนนะไม่มีทางเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับต่อให้ส่งมาผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เขานะอย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะดูฐานเหรียญก่อนว่าเหรียญจริงๆมันดีไหมแล้วก็เหรียญนั้นมันมีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์จริงๆไหมนะครับผมผมถึงจะไอ้นี่นะ ถ้าพูดในติดตลกก็คือถ้าเงินไม่มากพอฉันก็ไม่รีวิวให้แกหรอกเว้ยไม่ใช่ <laughs> คำคำไม่ใช่อย่างนั้น ผมถือตั้งแต่ออกเปิดออกมาเปิดใหม่ๆครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมตัวชี เชียมซินูซินูนะคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ สำหรับผมผมดูถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าปัญหามันคืออะไรนะครับอย่างน้อยที่สุดคือผมไม่อยากให้คุณเสี่ยงจนเกินไปนะ สุ่มใช่ไหมครับ กดไม่ได้ เอ่อคุณซอคุดแมนนะครับใช่ครับมันมีบางครั้งที่เป็นบอทนะครับผมบางทีผมก็กดไม่ทันเหมือนกันนะครับ เอ่อคุณคุณลินนะครับผมเอ่อเราถอนเหรียญยังไงใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง เวชใช่ไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะพอดีว่าผมขอปั๊มเหรียญก่อนนะครับผมเหรียญมันยังไม่ปั๊มนะมันก็เลยยังไงนี่ไม่ได้นะครับผม เอ่อสร้างช่องคอร์ส อ่าผมไปกดติดตามคนแรกเลยใจเย็นนะครับผมคุณแบงค์ครับคือเอาจริงผมค่อนข้างที่อยากอยากทำ YouTube ให้มันแบบค่อยๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว Discord เราจะอ่าค่อยๆทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับแล้วว่ามีเรื่องอะไรเราจะได้ใส่ใน Discord นะคุณแล้ว Telegram นะคุณสามารถเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยในสังคมได้นะครับผม อ่าฮะ คุณมีเจนบอกว่า Corona is minimum uh, I really want to bet on is do DeFi liquidity mining with my friend เอ่อ F NFT มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงกันนะครับผมเพราะว่ามันสามารถทำให้เหรียญเล็กที่สุดได้นะครับผมแล้วก็คุณควรไปดูใน DeFi ของตัว F NFT นะจริงแล้วก็จริงนะครับผมสำหรับผมผมผมมองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผมคุณคอปคาปิตอลนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องหนึ่งที่ดีนะครับผมว่าใครว่างๆก็ไปติดตามเขาได้นะครับผมเพราะว่าผมมองว่าเขาเป็นช่องหนึ่งที่มาติดตามผมในช่วงยุคแรกๆเหมือนกันนะครับผมก็โอเคสนุกครับขอบคุณจริงๆนะครับคุณ เอ สิบสี่ ที นะครับผมคือบางทีผมพูดตรงว่าผมเบลอร์จริงๆนะครับบางคลิปนะอาจจะผิดพลาดเรื่อง ตัวเลขนะจริงๆแล้วผมไม่ค่อยผิดพลาดเรื่องตัวเลขนะครับผมจะพยายามย้ำเสมอนะแต่บางทีมันผิดพลาดจริงนะครับก็ แก้ไขไม่ทันแก้ไขไม่ทันแล้วก็ลงนะครับผม Chill to the moon ใช่ครับผม Chill มีโอกาส to the moon ได้เหมือนกันนะครับเอ่อ ระยะ Luxury คุณ Luxury System นะครับผมระยะยาวเป็นยังไงกับดอทอีลอนมานะครับผมผมชอบโปรเจกต์เบื้องหลังมากกว่าเบื้องหน้านะครับผมเคยบอกไว้แล้วนะคือ มัน อายุยืดอายุคนอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราอาจจะได้เห็นกับตาก็ได้ว่าในปี สองพันสามสิบ หรือในปีหน้าๆเราอาจจะได้เห็นแบบโปรเจกต์ที่สามารถยืดอายุคนได้แบบคุณเข้าปุ๊บเฮ้ยมีดอทลอนมา ฉีดเลย <laughs> เป็นไปได้ คุณเชลเดฟนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับเอ่อ TikTok เป็นเหตุสังเกตได้สอบถามหน่อยครับทำไมขายเหรียญ Cat Girl ใน MetaMask ไม่ได้ครับมันขึ้นเอ่ออันนี้ส่วนใหญ่มันจะมีเหรียญเหรียญมีมส่วนใหญ่จะขึ้นอย่างนี้นะครับผมคือมันมีปัญหาในระบบสภาพคล่องนะครับคุณก็ เข้าไปกดนะครับแล้วก็พยายามกดบ่อยๆบ่อยๆนะครับผมมันมันถึงจะได้นะครับผมอันนี้บางทีมันก็มีปัญหาจริงนะ ยิ่งเสี่ยงยิ่งชอบครับก็หลายเหรียญเหรียญผมก็พยายามบอกเสมอนะครับผมว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือระมัดระวังด้วยนะครับผม เอ่อฮะ ผมทำเทเลแกรมไม่ผ่านใส่เบอร์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเอ่อคุณท่านได้เข้าร่วมตั้งแต่แรกไหมนะครับผมอาจจะตอบไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าฮะใช่ครับผมคือตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะงงในรูปแบบของ วี รัน เหมือนกันนะครับแต่ได้มาก็โอเคครับ ส่วนมากทุกคนที่เข้าไปน่าจะรู้แล้วมันไม่ใช่ของจริงความคิดผมนะ คือจริงๆ ผมทำเตือนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือมีคนเข้าถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จริงแล้วเข้ามาใน YouTube หรือ search หาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็จะได้เห็นว่ามันอันตรายนะครับผมแล้วจะได้ไม่เข้าไปนะคือผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้แหละมีความสามารถแต่บางคนก็อาจจะโลภโดยใช่เหตุนะครับหรือว่าบางคนแบบฟังคนอื่นมาแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็อันตรายเหมือนกันนะผมก็อยากจะไอ้นี่นะเสียงคุณรถบรรทุกใหญ่เสียงเกมดังไปสรุปมันกี่วันคืนทุนต้องขออภัยนะเสียงเกมที่ดังไปนะครับผมผมคาดคะเนว่าสามสิบเจ็ดวันนะครับผม โดยคร่าวๆผมได้ตอบคำถามทั้งเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผมบางคำถามที่ผมหาไม่เจอจริงต้องขออภัยจริงนะครับผมเพราะว่าคอมเมนต์มันดันนะครับผมแล้วผมก็หาไม่เจอนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของทุกคนนะครับผมผมในทุกคอมเมนต์ที่คุณส่งมาผมจะพยายามรีบไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม อ่าฮะ เอ่อสำหรับ ไอ เอ็ม ยู เอฟ ซี Token Scam นะครับมันคือ scam นะมันไม่ใช่เหรียญหลักที่ของแมนยูทำนะครับผมสำหรับใครที่ได้ได้มาเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับคนที่เสียนะเขาแจ้งผมมานะแล้วก็พี่ที่เขาแจ้งมาผมก็ตรวจสอบให้เขานะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยคนไม่รู้แล้วก็เข้าไปซื้อนะครับผมแล้วก็เสียหายนะคนที่เสียหายนะครับผมคือคนที่เข้าไปซื้อคนที่เสียเงินนะครับผมได้ฟรีก็ ไม่ ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเพราะผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะ โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับผม คุณสามารถที่จะสอบถามผมมาได้เสมอนะครับผมมีอะไรที่ผมสามารถตอบได้ผมจะรีบตอบให้นะครับผมแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็คือผมอยากจะให้ทุกคนนะครับผมได้ อ่าฮะ มีคำถามอะไรสงสัยหรือมีคำถามอะไรที่ไม่เข้าใจสามารถตอบได้ ส่งมาได้เสมอนะครับผมจะรีบตอบให้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมป้อมนะครับผมกับ Q แอนด์ เอ ครั้งที่เก้าในครั้งหน้านะครับผมมีครั้งที่แปดแล้วนะครับผมมีปัญหาอะไร ส่งมาในคอมเมนต์ตรง Q แอนด์ เอ ได้นะครับผมผมจะรีบเข้ามาตอบนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคอมเมนต์มันรันนะแล้วมันก็ หาไม่เจอ คุณไม่ได้ผิดนะแล้วผมก็ไม่ได้ผิดเพราะผมหาไม่เจอจริงๆนะครับผมพยายามไล่หาดูนะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆนะบางคอมเมนต์ที่เป็นการตอบในคอมเมนต์เดิมๆมันอาจจะหาไม่เจอด้วยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะไม่ใช่ผมยิงหรือผมอะไรผมหาไม่เจอจริงๆนะครับขออภัยตรงนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนนะครับผมในข่าวที่ผมจะเอานำมานำเสนอตลอดนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ